ตอนนี้นะคะ เราสองคนนะคะ มาเที่ยวน้ำตกค่ะ เป็นลำธารสายเล็กๆข้างบ้าน ดูสิคะ บรรยากาศที่นี่เป็นไงบ้าง เลิศไหมอ่ะสวนผลไม้ แต่ไม่รู้ว่าของใครอ่ะ เห็นมานานแล้วมีบึงบัวอยู่ด้านใน แต่ว่าหมามันเห่าก็เลยเข้าไปดูไม่ได้ เอาไว้วันหน้าจะถ่ายดูใหม่นะ ดูน้ำตกสิ ดูเพื่อนสาวเล่นน้ำตกสิคะ ร่าเริง สดใส ลำธารเล็กๆ ดูบรรยากาศสิคะ น่าเล่นไหมล่ะ สวนกล้วย เดี๋ยวกำลังจะเดินทางกลับนะคะ เพราะว่าหมามันเริ่มจะเห่าแล้วล่ะ นี่ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ สงสัยเหมือนกันมีลูกด้วย เนี่ยเพื่อนสาวโชว์แล้วค่ะ เนี่ยค่ะไม่รู้ลูกอะไร ใครรู้บอกด้วย กินได้หรือเปล่า ถ้ามันกินได้วันหลังจะมาขโมยนะคะ เนี่ยสวนสวยมากอ่ะ ด้านนู้นก็แบบว่าเลิศมาก เดี๋ยววันหลังจะถ่ายด้านในให้ดูนะคะ วันนี้หมามันเห่า กลัวหมามันกัดแล้ว ดูสิคะวิว